ค่อยติดนะ
ใช่ครับ
โกนเลยโกนเยอะ
ใช่
โกน ทีนี้ก็เหมือนกัน
อืม
ร่วง
อืม
พอดอกบานพอดีเลยโกน
ถ้าปีนี้ไม่มี
มีแต่น้อย
มีบางที่มีแต่น้อยแต่ว่าน้อย
บางแปลงก็แทบจะไม่มีเลย
มาเลือกต้นยาวลิ้นจี่ครับ ต้นไหนดีครับผม
ต้นนี้เลยที่ถือว่าถูกโฉลกถูกชะตา
ไหน โอ้ดูใบครับใหญ่เบิ่มเลยสุดยอด ของแท้เป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้เว้ย
ข้างทางก็มีขายนะ
อืม
แต่มันไม่เหมือนแบบนี้อ่ะ
แล้วมันเหมือนได้ยังไงอ่ะไอ้นู้นของ อะไรอ่ะ ก้านยาว
โอ้
ยอดของก้านยาวนะ
อ่า
อืม
พอเสียบแล้ว นั่นเลยหลอกขายเพื่อนนะ
อืม
พอปาไปปลูก4-5 ปี
กลายเป็นก้านยาวคุณ
ออก หนอกลูกมามันไม่ใช่นะ
<laughs> ได้ยังไงน่ะ
มี ต้นนี้ก็ได้นะ มันเป็นกิ่งข้างทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ
คืออะไรอ่ะกิ่งก้าน
ต้น
กิ่ง ก้างปลากระโดงมันไม่ค่อยมีหรอก
ครับ
มัน ร้อยต้น ก็ไม่มีสักต้นหนึ่ง
ผมถูกโฉลกกับต้นนี้มากเลย
กระโดง
นานร้อยต้นมีสักต้นหนึ่งคุณหาให้เจอจ้ะ แล้วคุณจะเอา
แต่ว่าใบต้นนู้นใหญ่กว่า
ดูไม่เป็น นะ
เดี๋ยว
โอ้เลือกเลือกค่ะ ตามสบายเดี๋ยว
ถ้าเอาไปทาบต้นนี้
ตามสบายเลย
ตามสบาย จ่ายตังค์ไว้ก่อนไหมเดี๋ยวจะไม่คุย
โอนได้ไหม
โอเคไม่อยู่เลย
อ้าวสวยแล้ว
เดี๋ยวไปเอาตังค์กันก่อนเดี๋ยวเราให้คุณ
ได้
เดี๋ยวเราไปหาตังค์ก่อน
ได้
คุณล็อกรถไว้ไหม
ล็อก
ขอกุญแจหน่อยเดี๋ยวเราไปเอาตังค์ก่อน เมื่อกี้เอาตังค์ไว้ไหนวะ
ไว้
ตอนสองต้นไหมหรือว่าต้นเดียว
เอา ต้นเดียวพอ เดี๋ยวไปเอาไอ้โอชี มาเดินดูก่อน
ดู
โอ้ ผมก็ซื้อออนไลน์ไปแล้วไปปลูกแล้วแต่แฟนบอกว่า มาแล้วก็แวะมาซื้อของแท้จาก มือไปเลยดีกว่า ผมซื้อจากแกเหมือนกันผมสั่ง
ขึ้นสวยไหม
สวยขึ้นสวยมาก
อืม
มันผมเคยซื้อที่มันปลอมกัน
เล็ก
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยยา มันไม่ใช่นี่ผมดูจาก
ดูใบมันเลย
ผมมาดูใบแล้วผมว่าที่เนี่ย ของคนอื่นใบใหญ่ที่เขาซื้อของแท้
นี่แหละใช่ไหมนี่มันจะเป็นนี่ถ้าสมบูรณ์มันจะเป็นแบบนี้เลย
ใช่ ใช่ เนี่ยใช่ไหมต้นนี้สวยกว่านะ
ใช่ ถ้าสมบูรณ์มันจะเป็นแบบนี้
เนี่ย
ใบมันใหญ่นี่มันจะเรียวใช่ไหมนี่
ใช่ดูใบใหญ่นะใหญ่กว่าฝ่ามือแล้ว
อืม อืม
โอ้นี่ของแท้จากของแท้ แตกต่าง แต่ว่าถ้าไปออกจากสวนแกมันจะมีที่ติดติ๊กเกอร์ตรงนี้ไป
มี
นั่นแหละผมซื้อไปรอบหลังอ่ะ
มี
ต้นละ1,200ผมได้ชุดนั้น โอ้ต้นนี้สวยกว่านะเท่ากับต้นนู้นนะ
อ่า นี่ก็สวย
อ่ะอีกอย่างของแท้ถ้าออกจากเนียน แกบสีนี้ทั้งนั้น ถ้าผมเอาไปเสียบมันกับต้นเรียนบ้านนั้นโอ้ขึ้นไวมาก
ขึ้นไว้เลย
ขึ้นไว
ขึ้นไว้
แล้วก็เสียบต่อใหญ่กันเสียบต่อเท่านี้แล้ว
ใช่
เอามันโต
มัน หัวมันติดใช่ไหมมัน
ใช่
จะเร็วเพราะรากมันมีอยู่แล้ว
ใช่
พอมันติด
ผมกะว่าสัก2 ปีครึ่งแกออกลูกนี่
มันเร็วกว่า เราไปตั้งมันไม่โดน
นี่
ตัวนี้
มาถึงที่เลย มาซื้อ สุดยอดใบมันเริ่มไม่เคยเห็นใบเท่านี้ไปก่อนเลย เท่าแก่ไม่อยู่
โอเคไม่อยู่
<laughs>
แกไปต่างจังหวัด
อ๋อเขาติดติ๊กเกอร์พันนี้นู่ไม่เหมือนกับไออันก่อนมันเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาล
อ๋ออันนี้เปลี่ยนใหม่
อันนี้อีกแบบแล้ว
เปลี่ยนใหม่
นี่ครับ